อีโมจิที่แทนผมช่วงนี้ก็จะใช้รูปหัวใจบ่อยครับ อาจจะคิดถึง กูต้าในใจคือเหมือนแบบเป็นหัวใจกับท้องฟ้ารวมกันเป็นหัวใจสีฟ้า คือแบบหมายความว่าเพราะว่าเป็นคนคิดช้าก็เลยต้องมีคำเชื่อมเยอะเป็นพิเศษพีระมิดแห่งความสุขครับผม round finger นิ้วกลมครับผมพันลำลำพังศรีราชาล็อกเกอร์ครับผม เป็น category ท่องเที่ยวครับ cat ของสัตว์เลี้ยงแล้วจะรู้จัก type ของ สนิมไม่พอใจโทษทีครับ ปรานบุรีครับผมเพราะว่ามีทั้งทะเลที่พาหมาไปได้ด้วยภูเขา300ยอดที่มันสวยมากที่ไม่ต้องไป ถึงเหนืออะไรเงี้ยครับกิจกรรมฮิวใจคือเล่นบาสตอนนี้ ก็มีกิฟลีครับอมยิ้ม ก๊อปมาเยือนแล้วก็วอดอครับผม หยุดทำเลยไม่ต้องไปคิดมันเพราะว่า เวลา mental health เราไม่ดีอ่ะ เราคิดงานออกมาไม่เคยดีหรอกครับอย่าลืมติดตาม Creator Report ฉบับแรกของวงการ Creator ไทยที่จะมาเจาะลึก Insight ของแวดวงคอนเทนต์ในทุกแง่มุมได้ที่ RAiNMaker ครับ